กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz A หนึ่งเจ็ดศูนย์ คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า ปี สองพันหก ครับ เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด เกียร์ไฟฟ้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าโลครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดูอัล เบาะไฟฟ้าล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่ ไม่มีชนหนักสภาพดีพร้อมใช้งาน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่รามอินทรากรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว